1,000ผมขายไป 15,000 15 วันเอง
อ๋อ
หัวหางหมดไป
ค่าอาหารนี่เท่าไหร่
ถุงเดียว
ถุงเดียวก็คือประมาณ600ถึงไหมค่าหัวอาหารหนึ่งถุง
500 กว่าเอง
500กว่าบาทนะ
เหลือไหม
เหลือ ส่วนค่าหญ้าค่าอะไรเราก็มีอยู่แล้วเนาะอ๋อ
เหลือ นี่ในปีเราก็มีฟางเราก็ไม่กี่บาทกินแค่15 วันเองมันจะหมดเท่าไหร่
อืม
มันได้ดี
โอ้โหผู้ชมครับจากผู้ประสบภัยแล้วกันนะ
ครับผม
ที่เห็นเพื่อนบ้านนี่ขายวัวได้ถูกแสนถูกนะ
ครับ
แม้กระทั่งตัวเองด้วยนะ
ครับผม
คิดนานไหมกว่าจะมาจุดนี้เนี่ย
ผมคิดนานผมล้มคิดดู นอนคิดดูคิดแล้วกินเอ๊ะจะทำอะไรวะอยู่เลี้ยงหมูก็ขาดทุนทำอะไรก็ขาดทุน
อ๋อคุณตาเลี้ยงหมูด้วยเหรอ
บ้านนี้ 3-4 ตัว
ขาดทุน
ขาดทุนแล้วกิโลละ55 บาท
โอ้โห
ตอนนี้
เอาแล้วทำไมเขาไม่ทำเหมือนคุณตาหรือว่ามันไม่มีต้นทุนหรือว่ามันยากที่จะทำให้วัวอ้วนเนี่ย
เขาไม่ทำผมไม่บอกใครผมพยายามคิดดูไอ้พวกพ่อค้าก็เดินซื้อวัวซื้อควายเงี้ย
อ่า
วัวควายเอ๊ะทำไมเขาซื้อเดินมาวุ่นจังเลยเดินวุ่นเอ๊ะผมอยากจะถามเขาเลยก็ซื้อของผมถูกจังเลยทำไมเขาไปขายแป๊บเดียวก็ได้กำไรตก 1,500 2,000แป๊บเดียวเอง
อ่า
ก็ไม่ต้องขุนเลยผมนอนคิดดูเอ๊ะเราก็ต้องใช้สมองมั่งนะ
อ่า อ
เงี้ยหรือผมืงี้
มอ้าวโอ้เยี่ยมนะผู้ชมครับ เห็นเขาทำเอ๊ะทำไมเขาทำได้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อแต่ว่าไม่เคยบอกใคร
ไม่บอก
อืม
แล้วมีคนอื่นว่าจะทำตามผมอยู่แต่ผมก็ไม่พูดผมว่าโอ้ไม่ได้อะไรหรอกมันขาดทุน
<laughs>
ทำอะไรก็ไม่ได้อะไรหรอก
เออ
ซื้อมาเลี้ยงทำไมผมก็ต้นผมได้อยู่
อ่าสวัสดีครับคุณตา
สวัสดีครับ
คุณตาชื่ออะไรครับ
ชื่อสมจิตดีนิยมครับ
ครับผม อันนี้คือควายของคุณตานะ
ครับผม
เมื่อกี้รอบที่แล้วนี่เห็นวัวสองสามตัว
ครับวัวอะไรผมครับผมซื้อมาแล้วก็ผมมาให้บดในหญ้าให้กินบดในหญ้าเสร็จแล้วว่าอ้วนยังหน่อยนึงเลยผมก็ขายไปได้กำไรสัก1,000หรือ 1,500ผมก็หาซื้อมาใหม่อีกหาซื้อมาใหม่อีกผมก็ว่าจะคุณอาหารสัก2 กระสอบหรือเนี่ยผมก็วันนี้ไปผมเลี้ยงไปซื้อไอ้นั่นไปแล้วผมก็ได้กำไรตั้งหน่อยนึงผมก็ขายไปอีกผมก็ซื้อมาอีก
อ๋อคือซื้อตัวจ่อยๆมาเลี้ยง
บาทตัวจ่อยๆหรือตัวผู้ๆเนี่ย
ผอมๆเอามาขุน
ครับผม ครับ
ขุนยังไงบ้างคุณตา
ใส่หัวอาหารไอ้หัวแล้วก็ใส่เนเปียแล้วก็มีรำหวานหน่อยนึง
อ่า ครับผม
ก็แล้วก็ใส่มันกินไปตอนเย็นตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น
อ่า อ่า
ตอนกลางคืนก็ใส่ฟางให้มันกิน
ครับผม
แล้วก็ประมาณสักตอนแรกๆทำอย่างนี้ตอนแรกๆผม ซื้อยาแต่พยานมากินปุ๊บแล้วผมซื้อยาควายอ้วนแต่พระรามมากิน
อ่า
สักซองนึงหรือ2 ซองพอมันกินยาเก่งๆผมก็ มันเข้าคันอีกแล้วแล้วผมก็พยายาม บดเนเปียกินบดเนเปียเสร็จก็ใส่
ครับผม
รำไปหน่อยนึง
อ่า
แล้วก็ให้มันกินเข้าไปมันอิ่มแล้วก็ตอนวันสองวันผมก็เอาออกให้มันมัดแถวนี้
อ๋อ
ดูไปแล้วมันอ้วนหน่อยแล้วก็ผมก็บอกว่าเฮ้ยผมขายวัวเดี๋ยวมีพ่อค้ามาซื้อแล้ว ซื้อว่าผมซื้อมาสัก หมื่นร้อยผมหักค่าอาหารไปแล้วหักค่ารามค่าอะไรไปแล้วก็มันเหลือประมาณสัก 1,500ได้กำไร
ก็เอา
ครับก็เอาก็ดีกว่าอยู่เฉยๆไม่ถึงเดือน15
กี่ กี่เดือนได้1,500นี่
วันอาจจะไม่ถึง15 วัน
ไอ้ยะ เดี๋ยวนะ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าผมจะทำเหมือนคุณตาเนี่ยไปดูวัวผอมๆเลย
ครับ
ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวเมียก็ได้ตัวผู้ก็ได้ได้แน่นอนเลย
ไอ้ยะ
จริง ตอนนี้ผมว่าจะซื้อมาอีกได้
ได้แน่นอน
100% เลย
อืม
ไม่พลาดเลย
ครับผม
ตัวตั้ง 7,000 หรือ 8,000
อา
มือหนึ่งซื้อมา ไม่กี่วันหรอกผมซื้อมา15 วันเองผมได้กำไรตั้ง
อา
1,500
ครับผมอืม
หรือ 2,000 นี่15 วัน ไม่มีการขาดทุนมีแต่
ไม่ขาดทุนแน่นอน
ได้กับได้
โอ้
เพราะเรา ไม่ได้ทำอะไรเราลงแรงก็ดีกว่าอยู่เฉยๆเราไม่ได้ทำอะไร
ครับผม
คือว่างๆแล้วก็บ่นเนเปียมั่งทำนู่นทำนี่
อืม ครับผม
ดีกว่านอนเล่นเปล่าๆโดยไม่ได้อะไรสักอย่างเลย
เอาง่ายๆคือเอาผมของมาเลยนะ
ครับ
มาถึงปุ๊บต้องจับถ่ายพยาธิก่อน
ครับไทยพยาธิ
แล้วก็ยา
แย่เขาไปอ้วนแต่พระราม
ให้กินกี่ซองคุณตา
แล้วซองหนึ่งก็ได้สองซองก็ได้
อืม
ใส่ไข่ด้วยใส่ไข่สักฟองหนึ่งหรือสองฟอง
ใส่ไข่ไก่เนี่ยนะ
ครับผม
ผสมยังไงคุณตา
ใส่ในนู่นเลยใส่กระบอกท่อผสมเนี้ย เทใส่ไว้คุกใส่นี่ก็จะจับกอกเลยง่ายนิดเดียวเองไม่ต้องไปใส่ขวดแล้วมันช้า
อ๋อ ครับผม ทำมากี่ปีแล้วแบบนี้เนี่ย
ผมมึงจะทำเองผมคิดดูไปแล้วผมไม่รู้จะทำอะไรผมนอนคิดเพราะผมไม่กินเหล้าเมายาไหม
<chuckles> อ
ผมไม่อยากืจะทำงานผมดูครอบครัวเขามันกินแต่เหล้าเมายาพูดเรื่องคนอื่นใช่เลยผมไม่เอา
ม อา ผมชอบอย่างนั้นเลยนะอา
ผมนั่นแหละ แล้วผมอยากนอนคิดดูมันอะไรมาซื้อวัวมาคุณดีกว่า คุณไปมันก็ใช้ได้อยู่นี้ผมว่าจะซื้ออีกอยู่เนี่ยคอยดู
อืม ไปซื้อแถวไหน
ถ้าบ้านเราเนี่ย
อ้าวแล้วทำไมเขาไม่ทำเหมือนคุณตาหรือว่ามันไม่มีต้นทุนหรือว่ามันยากที่จะทำให้วัวอ้วนเนี่ย
เขาไม่ทำผมไม่บอกใครผมพยายามคิดดูไอ้พวกพ่อค้าก็เดินซื้อวัวซื้อควายเงี้ย
อา
วัวควายเอ๊ะทำไมเขาซื้อเดินมาวุ่นจังเลยเดินวุ่นเอ๊ะผมอยากจะถามก็เลยก็ซื้อของผมถูกจังเลยทำไมเขาไปขายแป๊บเดียวก็ได้กำไรตก 1,500 2,000แป๊บเดียวเอง
อา
ก็ไม่ต้องคุณเลยเขา
อา
นอนคิดดูเอ๊ะเราก็ต้องใช้สมองมั่งนะ
<chuckles> อ
เนี่ยหรือผมนี้
ื มอ้าวโอ้เยี่ยมนะผู้ชมครับ เห็นเขาทำ เอ๊ะทำไมเขาทำได้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ แต่ว่าไม่เคยบอกใคร
ไม่บอก
อืม
แล้วมีคนอื่นว่าจะทำตามผมอยู่แต่ผมก็ไม่พูดผมว่าโอ้ไม่ได้อะไรหรอกมันขาดทุน
<chuckles>
ทำอะไรก็ไม่ได้อะไรหรอก
เออ
ซื้อมาเลี้ยงทำไมผมก็กินผมได้อยู่
อา
แต่ผมก็ไม่พูดว่าได้กำไรเท่านั้นเท่านี้
ครับผม
อยู่ในใจเรารู้หมดแล้ว
อืม ใช่ใช่ครับ
พูดไปคนอื่นก็จะทำตามใช่ไหมล่ะ
ครับผม
นั่นแหละ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือคนเราเวลาเห็นคนอื่นได้ดีจะอิจฉา
ใช่ 100% เลยเนี่ยถ้าแถวนี้อิจฉาผมไม่ยอม ไม่อยากให้ผมได้ดีดอกได้กิน
อืม อา
ทั้งที่ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรลูกก็ไม่เคยได้ให้หรอกผมพยายามดิ้นรนตัวเองซื้อนู่นซื้อนี่ทำอะไรก็ลองคิดดูทำอะไรมันก็จะได้เงินเนาะจะได้บาท2
ครับ อา ครับ
บาท นี่ผมคิดอย่างนี้ใครจะว่ายังไงก็ช่าง
อืม ครับผม
ผมไม่สน
อืม
ผมพยายามอยู่คนเดียวให้ความคิดสมองคิดอยู่ในใจอยู่ ทำอะไรใครจะว่ายังไงก็ช่างผมไม่ค่อยสนนะผมทำไงจะได้ครับได้ลงมันได้ทำงานเงินไปใช้ไปวันวันหนึ่งวันหนึ่งค่านุ่งค่านี้ผมคิดดูไปแล้วมันก็
อืม
ทำงานดีกว่าวะ
ครับผม
ซื้อวัวมาเลี้ยงซื้อควายซื้ออะไรก็ได้มากคุณก็ไป
อืม อ่า
ไม่มีขาดทุนมีแต่ได้กับได้
ตอนแรกซื้อมานี่ตัวละเท่าไหร่ตอนนั้น
ผมซื้อมา7,000
ขายได้เท่าไหร่คุณตา
ขายไป10,000 กว่า
โอ้ย
นี่ซื้อของน้องสาวซื้อมา7,000ขายได้13,000
ไอ้7,000นั้นนายฮ้อยมาขอซื้อก่อนแล้วหรือยังหรือถึงได้ราคานี้
ก็ซื้อเขามาให้นายหอยก็ให้มา7,000 เขา
อ่า
นายหอยก็กล้าซื้อ7,000
อ่าคุณตาซื้อเท่าไหร่
เลย ผมว่าน้องสาวผมบอกเอ๊ะเขา7,000เอ้าให้มึง7,500 มึงก็ขายเอา
อ๋อให้ 500เลยนะ
ครับเราต้องใจถึงหน่อยเราไม่ต้อืงไปนั่นหรอก
อ ม ครับผม
อย่างงี้อ่ะ
7,500
บาท7,500
ซื้อมาไว้ที่คอกปุ๊บนี่
ครับ
คิดเยอะไหม ว่ามันจะขาดทุนดีหรือเปล่าวะ
ไม่ มาถึงปุ๊บมีพ่อค้าบ้านอื่นตรงนี้ตรงนู้นหรอกผมรู้จักเบอร์ในผู้ขายอยู่ที่ผมหมด
อ่า
แล้วก็บอกขายต่อไปบอก7,500หรือ8,000เอ๊ะผมยังไม่ขายอ่ะ
<laughs> อ๋อเขาให้เพิ่มขึ้นแล้วนะ
ผม ให้
อ๋อให้ 500นะ
500 เพราะว่า ให้จูง500นี่ผมคิดได้ว่าเขาทานนี่
<laughs>
เลยผมคิดอยู่เนี่ยไปซื้อวัวซื้อควายมาคุณดีกว่านี่ถึงจะได้แล้วผมซื้อบ้านเจซูตรงนี้
อืม ครับ อ่า
ซื้อไป11,000 10,000ผมซื้อมา ผมถ่ายประหยัดปุ๊บถ่ายแบบซื้อผมให้กินยา
อ่า
อ้วนไฟตาพรามเฮ้ย
ครับผม
ซื้อ หัวหานในตาอะไรตอง999อ่ะ
อ่า
99มาผมใช้อันนู้นประจำ
ครับผม
ซื้อมันกินปุ๊บแล้วมันอ่อนเนี่ยแล้วมีคนมาดูแล้ว มันขึ้นมาก็คำรถพันนี้มีแต่คนมองว่ามันตัวใหญ่แล้ว
<laughs> คือเมื่อก่อนผมเห็นนะทำไมวัวของคุณตาอ้วนจังเลยเว้ยแต่ไม่เคยเจอคุณตาวันนี้มาเจอกันเลยเอ้าเข้ามาหาหน่อยแล้วกัน
นั่นแหละ ดีแล้ว
อ๋อแสดงว่าปล่อยไปเรียบร้อยแล้ว
ไปหมดแล้ว
คุณนี่สายพันธุ์ไหนชาเล่บรามันวัวพื้นบ้าน
แบบไหนก็ได้ขอให้เราซื้อได้ มันอ้วนทุกตัวขอให้เราดูแลมันให้มันกินยาทาพยาธิให้กินยาควายอ้วนตาพระรามเราไม่ต้องไปเลือกว่าวัวนั้นวัวนี้หรอกขอให้มันผอมเราดูด้วยวัวเราซื้อมาวัวมันกินหญ้าไหมเรากลัวมันจะกินฟางกินเอากินเชือกฟางเข้าไปแล้วมันไม่โตมันจะตายเราพยายามดูที่สุด
อ่า อ่า อ๋อ ดูยังไงคุณตาถ้าอย่างนั้น
ดูว่ามันผอมมากเลยว่ามันกินหญ้าดีไหม
อ่ามันกินหญ้าดีดูยังไงทีนี้
ครับ กินหญ้าดูดีแล้วกลัวถ้าเอามาก็มันไม่ค่อยกินหญ้าไม่ค่อยอะไรก็กลัวมันจะผอมมากว่ามันจะไปกินเชือกฟางแบบนี้แล้วกินแล้วมันไม่ย่อยมันเป็นก้อนๆนี้มันจะตายไปเลย
อ๋อ ครับผม
นี่เหมือนตัวนี้เนี่ยของผมควายตัวนี้ไซส์มันกินเชือกฟางแหละเนี่ยมันอยู่กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนหรอกผมก็เนี่ยตัวมัดเอาไว้เนี่ยตัวเล็กๆตัวน้อยๆเนี่ย
ตัวไหน ไหนพาไปดูหน่อย คุณตาคาดการณ์ว่ามันกินเชือกเข้าไปใช่ไหม
ครับ เพราะเชือกผมหายตอนผมให้กินที่ทุ่งนานู่นเชือกผมหายไป
อ๋อ
นี่มันผอมอ่ะจนผมก่อยาไปแล้ว2 ซองก่อยาไป2 ซองให้กินยาไทยพยาธิอีกมันยังไม่โตไม่ผอมมันไม่อ้วนเลย
อืม
คุณดูดิผมพยายามดูให้มันดีที่สุดดู
ครับผมโอ้แสดงว่าต้องระวังอย่างนี้นะ
ครับระวังที่สุดเลย
แล้วถ้าเราไปซื้อ วัวควายมาขุนเราจะรู้ได้ไงว่ามันกินเชือกเข้าไปทั้งนั้น
มันกิน ต้องดูดิว่าควายมันนี่มันกินหญ้าดีหรืออะไรก็ไปเลยถ้าดูมันก็ไม่เคยกินหญ้าถ้าปอกยาอะไรเราป้อนยาป้อนอะไรไปแล้วถ้ามันไม่ค่อยกินหญ้ากินอาหารเห็นว่ามันเป็นอะไรวะเราก็พยายาม ปล่อยเขาไปเลยได้กำไรสักเท่าไหร่สัก
อ๋อ 500-600ก็เอาไปอ๋อถ้าเกิด
1,000 เอาไปเลยดีกว่าเราอยู่เฉยๆ
ครับผมถ้าเกิดเอามาปุ๊บนี่มันไม่ค่อยกินหญ้ากินฟางนี่กินแล้วไม่อ้วนนี่ก็ปล่อยทิ้งได้เลย
จับไปเลย
ให้คิดว่ามันกินเชือกกินอะไรเข้าไปนะ
ครับ
อ๋อ ส่วนมากกี่เปอร์เซ็นต์ซื้อมาอ้วนทุกตัว
ยี่ผมว่า 90% แหละ
<laughs> คุณตาขุนมากี่ตัวแล้ว
4-5 ตัว
4-5 ตัวแล้วนะ
บะนั่นแหละ
อ๋อก็
ได้ผลทุกตัวเลย
<laughs> กำไรตัวละ1,500ตัวละพัน
ตัวละ 1,000หรือตัวละ 2,000ผมหักค่าอาหารไปถุงหนึ่งหักค่านู่นไปนู่นหักหมดเลย
อืม ครับผม
พวกเหลืออีกตัวหนึ่งซื้อมา 13,000ซื้อมา10,000 10,000ผมขายไป
อ่า อ่า
15,000 15 วันเองหัวหางหมดไป
อ๋อ ค่าอาหารนี่เท่าไหร่
ถุงเดียว
ถุงเดียวก็คือประมาณ600ถึงไหมค่าหัวอาหารหนึ่งถุง
500 กว่าเอง
500กว่าบาทนะ
เหลือไหม
อ่าเหลือ ส่วนค่าหญ้าค่าอะไรเราก็มีอยู่แล้วเนาะอ๋อ
นั่นแหละ นี่เนี่ยเราก็มีฟางเราก็ไม่กี่บาทกินแค่15 วันเองมันจะหมดเท่าไหร่
อืม
มันได้ดี
โอ้โหผู้ชมครับจากผู้ประสบภัยแล้วกันนะ
ครับผม
ที่เห็นเพื่อนบ้านนี่ขายวัวได้ถูกแสนถูกนะ
ครับ
แม้กระทั่งตัวเองด้วยนะ
ครับผม
อ่า คิดนานไหมกว่าจะมาจุดนี้เนี่ย
ผมคิดนานผมล้มคิดดู นอนคิดดูคิดแล้วกินเอ๊ะจะทำอะไรวะอยู่เลี้ยงหมูก็ขาดทุนทำอะไรก็ขาดทุน
อ๋อคุณตาเลี้ยงหมูด้วยเหรอ
บ้านนี้ 3-4 ตัว
ขาดทุน
ขาดทุนแล้วกิโลละ55 บาท
โอ้โห
นี่เลยผมเลยเลี้ยงควายดีกว่า
เมื่อก่อนมีหมู
ครับ
มีวัว
ครับ
มีควาย
ครับ
อันไหนพอไปได้ทุกวันนี้เอา
ที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรคือวัวกับควาย
นี่นะ
ครับ
อ่า
ตอนเราซื้อได้มาเราก็ขุนเข้าไป
ครับผม
ดีกว่าอยู่เฉยๆคุณไปก็พอได้ราคาที่พ่อค้าก็พันมา เราซื้อเราก็ขายไปเราคิดเฉลี่ยไปแล้วค่านู้นค่านี้เหลือเท่านั้น
อืม ครับผม
ขายไปเลยนั่นไม่ต้องไว้
อืม ครับผม
แล้วหาซื้อมาใหม่อีก
แล้ววัวควายอันไหนเลี้ยงง่ายกว่ากัน
นี่ผมว่าดูไปแล้วถ้าเราไทยพยาธิดีดูไปแล้วมัน พอๆกันแหละ
พอๆกันนะ
ครับพอๆกัน
ครับผมครับผม